เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอียู่กับ
สวัสด
Minecraft ในเกม Roblox นะครับผม อันนี้เราจะมาถ่ายคลิปช่วงการขุดดินขั้นเทพนะครับผม มากับเพื่อนผมนะครับ นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง เดี๋ยวเราจะไปขุดดินกันนะครับ อันนี้
ดินก็ผีอะดิ
อ้าวเจ้าโทษโทษโทษ
เฮ้ยคำหยาบเว้ยคำหยาบว่าคำหยาบว่า
จะลงทางไหนก่อนดีครับคุณผู้ชมทางนี้ก่อนละกันนะ
ทางนี้ลึกมากเลยว้าว
มันก็จะเป็นแบบ โอ
ทางก็ลึก
้ ในนี้ก็ลึกอยู่นะครับโอ้ย มันก็ลึก
มาดูอีกทางนึงสิโคตรลึกเลย กลับไปนอนกัน
เฮ้ยพวกผมขอนอนก่อนนะครับผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันกลางคืนแล้วนะครับ
บอก
กลางคืนหรือกลางวันนะ
ไอ้พวก
นี่ใน Roblox นะครับผมเกมใน Roblox นะครับ รีเลือดนะครับ อุ้ยทำไมตื่นขึ้นมาบนหลังคาเนี่ยโอ้ย ใครมันสร้างบ้างวะ
ฉันยังไม่ได้นอนเลยเนาะ และทำไมอยู่ดีๆเกิดเป็นตัวฉันไม่ได้นอน มึงนอนจังเลย
เดี๋ยวจะมาลองฝั่ง
เขาตามติดผีแป๊บ
เอาฝั่งนี้ เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้เราเคยผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฝั่งนี้โคตรอุบาทเลยนะเนี่ย ฝั่งนี้แบบว่าลึกมากเลยนะ
นี่นะครับผมฝั่งนี้นะครับ
เนี่ยฝั่งนี้ลึกมากเลยนะกล้าไปหรือ
กล้าสิไม่กล้าได้ไงเล่า
ฝั่งนี้ไม่ทางตันด้วย
นี่นะครับผมนี่คือทางตันแล้วนะครับ
แล้วคุณต่อ
ขุดต่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูธรรมชาติข้างนอกกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะครับผม โอ้ยได้เหล็ก เอามาแบ่งเลย
เพื่อนฉันได้เลย
เอามาแบ่งเลย
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
โอ้ อันนี้คือสีเตียงพวกผมนะครับ อันนี้ของเพื่อนผมเป็นสีฟ้า ส่วนของผมเป็นสีเทานะครับผม เราจะมาพาไปเช็คข้างนอกบ้านนะครับ
เล็ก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 
มาดูกันนะครับผม อันนี้ประตูนะครับผม ปิดเปิดได้นะครับ
ประตูหน้าบ้าน
อันนี้ก็คือ เพื่อนมันสร้างนะ ผมไม่ได้สร้างนะ ดูจากทรงแล้ว มันคงยังทำไม่เสร็จนะครับผม
บ้านสองเหลี่ยม
ไปเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือ
จากข้างๆมาแล้ว
หญ้านะครับ เป็นพวกแบบขนมปังนะครับ ข้าวสาลงสาลีนะครับผม แต่ผมจะไม่ทุบนะ ถ้าผมทุบโดนด่าตายแน่นอนครับ ต่อไปแล้วก็อย่าทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนมาเล่นนะ แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าไปนะครับผมว่า มันจะตกได้นะครับ ผมตกมาแล้วนะครับผม โคตรเจ็บเลย เราจะลองไปหา ดูของธรรมชาติตรงนู้นกันนะครับผม ธรรมชาติตรงนู้นก็จะมีกวางและหมูแล้วก็กวางครับ ซึ่งถ้า คุณตีไข่ใช่ไหมเนื้อกวางมันก็จะเหมือนเนื้อหมูครับ และเนื้อหมูมันก็จะเหมือน เนื้อกวางครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับผม เราไปดูเพื่อนกันเลยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ว่าพวกผมลงทุนในการทำสิ่งนี้มากเลยนะครับ เราจะลงมาทางนี้ใหม่นะครับผม เอ๊ะตรงนี้คือทางอะไรครับเนี่ย
ทางละมันชัน
โอ้ย my god
อย่าขโมยเหล็กนะ
ไม่ได้ขโมยหรอก
อย่าขโมยเหล็กนะขโมยเหล็กโดนตบแน่เดี๋ยวทราบ เนี่ย
ไม่ขโมยแน่นอน 1,000,000%
ไม่ขโมย100%
เราจะมาลองดูกันนะครับ ถ้า เราจะมีอะไรจะบอกนะครับ ถ้าเราขโมยเด็ก ถ้าเราขโมยเหล็กมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองไปขโมยดูนะครับ
มันจะมืดเลย เนี่ย เปิดประตูไม่มีใครปิดเลยเปิดประตูแล้วไม่ปิดแล้วปิดไม่ได้ด้วย เอ้ย ทำไมประตูปิดไม่ได้อ่ะ เครื่องค้าง
โอ้ โอ้
เน็ตขอร้อง
โอ้ my god โบแมน
คือ
เหล็กมันหายไปไหนอะทุกคน ช่วยดูหน่อยนะครับทุกคน
แฮกเกอร์วีมาคือคุณ
พวกเราเน็ตหลุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้อง bye bye นะครับบ๊ายบาย